เสียงเปิดเสียงดนตรีลอยขึ้นเบาๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bharat Defence Force วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบสัญชาติรัสเซียรุ่น Su สามสิบห้า เนื้อเรื่องเริ่ม ก่อตัวจากแนวทางพัฒนาซู ยี่สิบเจ็ด ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของรัสเซีย Sukhoi Su สามสิบห้า หรือ codename FLANKER ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ตามโครงการ ที สิบ บี เอ็ม เพื่อให้เหนือกว่าเจเนอเรชันที่ สี่ ทั่วไป และเปรียบเสมือนสะพานไปสู่ยุคเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า อย่างซู ห้าสิบเจ็ด Su สามสิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเหนือกว่าอากาศไม่ว่าจะทำหน้าที่โจมตีพื้นดิน หรือเป้าหมายทางทะเลมันเป็นเครื่องบินรบมัลติฟังก์ชันที่ครบเครื่อง มาดูข้อมูลทางเทคนิคคร่าวๆกัน ความยาวตัวเครื่องประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร ความกว้างปีก สิบห้าจุดสาม เมตร และสูงราว ห้าจุดเก้า เมตร พลังขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ Saturn และ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอส เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง เอส จำนวน สอง เครื่องยนต์กับแรงขับสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลนิวตัน และแรงขับแบบไม่ใช้หลังเผาไหม้ Dry Thrust ประมาณ แปดสิบหก กิโลนิวตัน สมรรถนะทางการบิน ความเร็วสูงสุดได้ถึง Mach สองจุดสองห้า ที่ความสูง สามารถทำ supercruise บินเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ได้ในช่วงหนึ่ง ความสูงปฏิบัติการสูงสุด Service Ceiling ราว สิบแปดพัน ยี่สิบ เมตร ระยะปฏิบัติการโดยไม่เติมน้ำมัน Internal Range ประมาณ สามพันหกร้อย กิโลเมตร และสูงสุดจนถึง สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร เมื่อมีถังเสริม ในยามรบมันติดตั้งปืนน้ำหนักได้สูงสุด แปดพัน กิโลกรัมบน Hardpoint จำนวน สิบสอง จุด เรื่องอาวุธ มีปืน จี เอส เอช สามสิบถึงหนึ่ง ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมกระสุนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด รองรับการติดตั้งหลากหลายเช่น มิสไซล์อากาศสู่อากาศ อาร์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสาม มิสไซล์อากาศสู่พื้น เค เอช ยี่สิบเก้า เค เอช สามสิบเอ็ด พี เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค เครื่องบินต่อต้านเรือและอาวุธนำวิถีต่างๆ รวมถึงระเบิดทีวีเลเซอร์ดาวเทียม ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกัน เรดาร์อันทรงพลัง IRBIS Pacer จับเป้าหมายได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ติดตามได้ถึง สามสิบ จุดและยิงได้พร้อมกัน แปด เป้าหมาย ระบบ โอ เอส สามสิบห้า บริเวณจมูกใช้ติดตามด้วยอินฟราเรดและเลเซอร์ ระบบตัดสัญญาณ แอล หนึ่งเจ็ดห้า เอ็ม เค เอช ไอ บี ไอ เอ็น วาย เอ็ม และวัสดุดูดซับเรดาร์ที่ลดสัญญาณสะท้อนด้านหน้า ความคล่องตัวที่โดดเด่น ตัว Su สามสิบห้า มีระบบ THRUSTVECTORING แรงดันผลักที่สามารถควบคุมได้ ทั้งสองเครื่องยนต์ซึ่งช่วยให้มันสามารถหมุนตัวและควบคุมได้อย่างเหนือระดับและทำท่าโคบราหรือกุ๊กได้อย่างง่ายดาย ตลอดจนมีระบบควบคุมการบินเครื่องยนต์แบบรวม โฮเทส ฮันและจอมอนิเตอร์แสดงผลแบบดิจิทัลทั้งหมดช่วยลดภาระของนักบิน ประวัติและบทบาทในสนามรบ Su สามสิบห้า มีต้นกำเนิดจากการพัฒนาต่อเนื่องจาก Su ยี่สิบเจ็ด เอส เอ็ม และ Su ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนเปิดตัวเต็มรูปแบบในปี สองพันเจ็ด ได้รับการสั่งผลิตล็อตแรกจำนวน สี่สิบแปด ลำสำหรับรัสเซีย จีนเป็นประเทศแรกที่ซื้อ Su สามสิบห้า จำนวน ยี่สิบสี่ ลำในปี สองพันสิบห้า และรับมอบในปี สองพันสิบหก สองพันสิบแปด มีรายงานว่ารัสเซียอาจใช้อาวุธ Su สามสิบห้า เป็นส่วนหนึ่งของการค้าทางทหารต่ออิหร่าน ในรูปแบบ Barter Agreement แต่ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าเป็นการขายหรือให้ใบอนุญาตผลิตในประเทศ ในสงครามยูเครนมี Su สามสิบห้า หลายลำถูกยิงตกหรือประสบอุบัติเหตุ รวมถึงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จุดมีวิดีโอซากที่ถูกยิงตกปรากฏในสื่อ สรุปส่งท้าย Voice Over เน้นหนักเศร้า จากดีไซน์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประสิทธิภาพทางเทคนิคขั้นสูงระบบอาวุธ อันทรงพลัง และสมรรถนะโหดเหี้ยม ในสนามรบ Sukhoi Su สามสิบห้า จึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าจับตามองมากที่สุดของโลกยุคนี้สำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบที่ครบเครื่อง